มันเข้าซ้ายบีทไหม
โอ้โหเข้ามาได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ดิ
What?
One enemy remaining.
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่ โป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 ฮาสตรีม
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
โลโลโล
มองไม่เห็นอะไรเลย
โปโปโปไว้
Spike planted.
เข้าเยอะ
มันจะดูดระวังมันจะดูด
ตายสอง
One enemy remaining.
ตายสามยิงทะลุสโมกมาดิเหี้ยตายสี่ไอ้สัตว์ยิงทะลุสโมกไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิวจอย คิวจอยกูครับ
โอ้ you got it. โอ้โห
One enemy remaining.
Hey, nice.
thirty seconds left.
เยอะเลย
Ten seconds left.
โอ้
Standing.
เฮ้ย
เนี่ยสวย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อู้ นิดเดียว เฮ้ย
ไปแล้วหนึ่ง
ไปได้ไง เฮ้ยชุบได้
ไปแล้วสองไม่พี่ชุบพี่ชุบชุบชุบเดี๋ยวนี้เลย
ไปชุบเลส
เฮ้ย อุ้ยโอ้โหพลาด
thirty seconds left.
sorry เลยว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ เฮียแล้ว
One enemy remaining.
อ่าพี่
แล้วพี่กูเอ็ดไง
อะไรโอ้ชี
สวย
อินเซนนะ
โอ้เย่
บีตัวหนึ่งพี่ข้างหลังพี่ สวยพี่
Nice.
ไม่ใช้มี
One enemy remaining.
ข้างนอกพี่ข้างนอกผมรู้แล้วใช่ปะข้างนอกมีขาละไม่เดียวเนี่ย
เฮ้ย
Don't interrupt.
Nice Omen
Standing. One enemy remaining.
What the fuck bro bro what the fuck
โอบีโอเคโอเคโอเค
โกบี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 
ในไซส์อีกตัวนะเพื่อน
นู่น
ไม่มีว่ะ
Last player standing.
ทีพี
เผ็ดอ่ะ
ผัดไทยเหรอเผ็ดด้วย
กันไอ้น้อง
ผัดไทยแบบผัดไทยโบราณ
ไอ้น้อง คนละชั้นกันไอ้หนุ่ม
เอ็ดหรือเปล่า
ไม่ได้ป่ะมึงโผล่มามึงโผล่มามึงเอาออฟโผล่มามึงเอาออฟโผล่มาโผล่มาโผล่มา
ไหนอ่ะ
โอ้ย
โอเค
เพราะว่าอยู่ข้างนอก ปืนมันยิงยาก
พี่ชุบพี่ เอ้ยเอ็ดว่ะห้าตัวแรกเลย
เออ ยังไม่ได้เลย
ไอเชี่ยปิงขึ้น
สวยพี่ สวยพี่
กูขอหน่อยเถอะไอ้เหี้ย
บ่นว่าไม่ได้เล่นนะ
โอ้พี่ไม่ได้เล่นพี่
มึงทำไมวะ
กระโดดยิง
เออ
ยอง
เอาหัวมันเลยจบ
มึงมึงเดินไปเดินไปผลักมันตกเหวดิ
จีจีครับ
จบไอ้
โหรอบแรกมันขี้เล่นกับเรานะเป็นไง
มันสแกนไปแล้วนะ
เฮ้ย
อุ้ย กูว่าเหี้ยอะไร
อเวนเจอร์
เอาไปเจอเออ
สัตว์เอ้ย
กูลืมไปว่ามันมีเสกไอ้เหี้ย
Love is love. Love is love. Adios.